สวัสดีค่ะ คุณนัทห้องสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการเอื้ออาทรวัดกู้สอง อยู่ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนนทบุรีนี่เองนะคะ ภายในห้องขนาดพื้นที่ สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องริมแปลงมุมนะคะ ติดบันไดค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องเราอยู่อาคารที่ เจ็ดสิบเอ็ด ชั้น สี่ แปลงมุมอยู่ห้องนี้เลยจ้า บริเวณด้านหน้านะคะ หน้าโครงการ เข้ามาด้านในได้เลยนะคะ ตึกที่ เจ็ดสิบเอ็ด ติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะ บานประตูบานหน้าต่างมีเหล็กดัดให้พร้อม ภายในตัวห้องนะคะ นี่เลยห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามสิบสอง ตารางเมตร บานหน้าต่างนะคะ เป็นบานหน้าต่างแบบกระจกอลูมิเนียมติดมุ้งลวดให้เรียบร้อย แถมฟรีชุดโซฟาเซตนี้ให้ทั้งเซตเลยนะคะ ห้องนี้ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำและโซนซักล้างค่ะอ่ะ ห้องนอนห้องแรก ห้องนี้นะคะ เรา built-in ขึ้นมาให้ใหม่ค่ะ ตัดด้วยโทนสีเทา ส่วนพื้นนะคะ เป็นกระเบื้องยางคลิปล็อก เอส พี ซี อย่างดี บานหน้าต่างนะคะ เป็นบานกระจกอลูมิเนียมติดมุ้งลวดให้เรียบร้อย ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ในส่วนของห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะ ห้องโถงกว้างมาก เซ็ตโซฟาเราแถมฟรีกับลูกค้าไปเลยค่ะ บานหน้าต่างเป็นหน้าต่างอลูมิเนียม บานประตูติดเหล็กมุ้งติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะ บานประตูมีเหล็กดัดให้พร้อม ห้องโถงกว้างๆ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดตามที่เห็นได้เลยนะคะ ส่วนผนังด้านข้างตรงนี้นะคะ เรา built-in ขึ้นมาให้ใหม่ลูกค้าสามารถวางของได้เลย ในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ เราแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต แอร์ เซ็ตตู้เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เซตนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ เตียงนอนขนาด ห้า ฟุต บานหน้าต่างเป็นแบบบานกระจกอลูมิเนียมนะคะ ใส่มุ้งลวดให้เรียบร้อย แอร์มีให้พร้อมแล้วค่ะ ต่อไปโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ภายในตัวห้อง ห้องน้ำสุขภัณฑ์นัดเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซ็ตปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าพร้อมค่ะ ต่อไปโซนห้องครัว ห้องครัวด้านหลังนะคะ เราทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูกระเบื้องให้เต็ม มีซิงค์อ่างล้างจานให้เรียบร้อย บานหน้าต่างเป็นบานหน้าต่างบานใหญ่นะคะ ใส่มุ้งลวดให้เรียบร้อย โซนซักล้างซักแห้งอยู่ตรงนี้ และด้านบนตรงนี้นะคะ เราติดราวแขวนผ้าให้ด้วยนะคะ ราวตากผ้าสามารถใช้งานได้เลยค่ะอ่ะ ถ้าสนใจนะคะ โครงการเอื้ออาทรวัดกู้สอง แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนี่เองนะคะ อยู่ซอยวัดกู้ก็ทักหาเราได้เลยนะคะ ห้องนี้ฟรีโอนฟรีดาวน์พร้อมบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรี กับเอื้ออาทรวัดกู้สอง ตึก เจ็ดสิบเอ็ด ชั้น สี่ แปลงมุมค่ะ